แล้วมาติดตามรายการกันต่อเนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปคุยกันกับนักวิเคราะห์ครับประเมินตลาดหุ้นกันอย่างไรบ้างคุยกันกับคุณเกรียงไกร ทำนุทัศน์นะครับหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.เออีซี อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเกรียงไกรครับ
ครับผมตลาดดูจะเริ่มแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากปลายสัปดาห์ที่แล้วรูดลงมาตอนนี้เรามองตลาดยังไงบ้างครับ
ผมจะแยกเป็น2ประเด็นครับกับคำถามก็คือว่า1มองภาพตลาดยังไงและ2 ก็คือยังลงทุนอย่างไรในช่วงภาวะตลาดอย่างนี้นะครับผมแจ้งนิดนึงครับว่าหุ้นลงทุนยังมีครับแต่ภาพตลาดผมแจ้งนิดนึงว่าไม่สดใสนะครับผมแต่อย่างที่เคยแจ้งคุณบอยไว้ครับว่าสิ่งที่กลัวความกลัวของเราเลยคือเดือนนี้เนี่ยเราพยายามจะว่ายสวนกระแสอยู่เพราะว่ากระแสตลาดหุ้นส่วนมากเนี่ยมันปรับลงนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
SET ค่อนข้างจะแข็งถ้าจำได้ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วจะป้วนเปี้ยนแถว
ใช่
1,403 จุดไม่หลุดเลยแล้วเราก็หลุดพวกเดียวลงมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
1,380 จุดเลยแล้วเราก็แข็งอีกแล้ว
อืม ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องแจ้งนิดนึงครับสภาพตลาดอย่างเงี้ยเป็นสภาพตลาดที่เขาเรียกว่า นักลงทุนไม่ค่อยชอบเพราะเขาเรียกว่า awkward จะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงหนักๆนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่า
อืม อืม
ในนาทีนี้เราดูอะไรนะครับผมแจ้งนิดนึงครับเราดูแล้วเราไม่สบายใจเพราะเราเห็นว่าโฟลของเงินเป็นโฟลฝั่งออกใน4ตลาด นะครับผม
ตลาดไหนบ้างครับ
1ตลาดหุ้นเนี่ย net buy สะสมฝรั่งจาก 40,000 นะครับลดลงมาเหลือ 20,000 นะครับตลาดฟิวเจอร์บ้านเราจาก
ครับ
net long 150,000ตอนนี้เหลือ 130,000นั่นแสดงว่าหายไปแล้ว 20,000ตลาดค่าเงินบาทตอนนี้อ่อนค่าละไปที่
ครับ อืม
35.75 แล้วก็ตลาด
อ่าฮะ
bond yield กระตุกขึ้นมาประมาณ 10 bip เพราะฉะนั้น 4 อันเนี้ย แม้ SET จะแข็งอยู่แต่เราสังเกตแล้วว่าเม็ดเงินของ flow เนี่ยมันเป็น outflow
อ่าฮะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือความกังวลลึกๆที่อยู่ในตัวของนักวิเคราะห์ที่ในตลาดที่เขาเรียกว่าไม่ไปไหน
ครับ
แล้วก็ลงปุ๊กเดียวมาเลยนะครับผมแจ้งก่อนแล้วก็ประเด็นที่เราค่อนข้างจะคุยเรื่องนี้มา2สัปดาห์แล้วเหมือนกันนะครับก็คือเรากังวลค่อนข้างกังวลเรื่องของความเสี่ยงอันดับเครดิตหุ้นกู้ในจีนนะครับผมโดยเฉพาะตัว Triple B ซึ่งเคย1ปีเนี่ยหุ้นกู้เคยต้องจ่ายดอกเบี้ย 12% อยู่ดีๆจ่ายดอกเบี้ย 14.6% นะครับผมซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินหยวนอ่อนค่าและก็เป็นความเสี่ยงสังเกตเลยครับว่าตลาดหุ้น
อืมครับ
regional ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่
อ่าฮะ
นะครับผมเพราะงั้นภาพรวมตลาดยากขนาดที่เรียกว่าจะระบุเป็น sector เนี่ย
ครับ
ไม่ไปทาง sector ครับแต่ระบุหุ้นเป็นรายตัวได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันกลับมาสู่คำถามที่2ครับว่า เอเชียมีหุ้นชุดลงทุนไหมนะครับผมซึ่งเราแจ้งเลยครับว่ามีครับแล้วเป็นหุ้นชุดที่เราคิดว่าในยามตลาดแดงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นชุดนี้เป็นสีเขียวด้วย
ครับ อืม อ่าฮะ อืม
นะครับผมบางตัวเนี่ยอยู่ใน5ตัวประจำสัปดาห์ด้วยนะครับเราขออนุญาตยกตัวอย่างบางตัวที่อยู่ใน5ตัวของเรา
ครับ
weekly สัปดาห์นี้เลย
ดีเลยครับ
นะครับเทส หลายคนตกใจเพราะเราไม่ค่อยชอบเลือกอสังหา Pace Development
ใช่ใช่
อย่างแรกนะครับผมปีนี้เป็นปีแรกที่เราสามารถใช้คำว่า turn around ได้งบไตรมาส1บวก และ 2ก็คือเราทราบว่าโครงการมหานครเป็นโครงการที่เป็นเขาเรียก
ครับ
pipeline project ที่สำคัญที่สุดของตัวของ Pace Development นะครับผม
อ่าฮะ
ตอนนี้เราจะ treat กับหุ้น Pace ยังไงที่อยู่ในงบ turn around นะครับมันมี2 scenario ครับว่าจะออกมาคล้ายไลมอนแลนด์ตอนโอน
ครับ
The River หรือจะออกมาเป็นอันนั้นที่มีbacklog มา 8,000 ล้านต่อหลังจากโอนซีคอนโด
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นหุ้นที่ sustainable ไหมเนี่ยไม่รู้ยังตอบไม่ได้ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่อย่างน้อยชัดเจนแล้วว่าปีนี้เนี่ยโครงการมหานครเนี่ย
ครับ
40-50% การโอนเกิดเพราะฉะนั้นงบเนี่ยจากที่เคยขาดทุนในปีที่แล้วจะกลับมาเป็นกำไร
อ๋อ
นะครับผม นี่คือสาเหตุที่มันเข้ามาอยู่ใน weekly ของเราเพราะเป็นหุ้น
ครับ
turnaround นะครับผมตัวที่2น่าจะเป็น
ครับ
Talk of the Town นะครับผมตัวหนึ่งเลยก็คือตัวของ IVL
อ่าฮะ
นะครับผมIVL มี สับซับซ้อนนิดนึงที่ต้องชินครับผมปกติถ้าเปรียบง่ายๆ sector โรงพยาบาลนะครับผมอย่าง BDMS เวลาซื้อพญาไทมันจะเป็นการ swap
อืม
พอเป็นการ swap PE จะเคยสูงจะต่ำลง
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าการทำ M&A strategy swap เพื่อทำให้ PE ถูกลงนะครับแต่ใน sector ของพลังงานและปิโตรเคมีเนี่ยเขาจะพูดถึง
ครับ
valuation ประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าเทียบมูลค่ากิจการต่อเขาเรียกกำไรเงินสดเขาเรียกว่า EV per EBITDA
อืม
นะครับผมซึ่งตัวของ เพชร PTA ที่เขาไป take over กิจการเพิ่มเข้ามานะครับผมและบริษัทลูกที่เริ่ม
ครับ ครับ
expansion เนี่ยมันไปได้เพราะฉะนั้นโดย valuation แล้วจากหุ้นที่เคยเทรดแพงจะเริ่มเทรดลงมาถูก
อ่าฮะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็น M&A story ซึ่งตรงข้ามกับตัวของ IRPC เลยครับซึ่งเป็นลักษณะที่ว่าสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาจากเขาเรียกพื้นเลยเขาเรียกว่า green field แล้วค่อยๆมารับรู้เป็น
อืม
UHV ตัว IVL เนี่ยจะเป็นตัวที่ลักษณะการเติบโตคล้าย
ครับ
sector โรงพยาบาลคือ M&A นะครับผมเชื่อว่า
อ๋อ
นักลงทุนไม่มีโอกาสได้ซื้อตัวนี้ใน valuation ที่ถูกเพราะว่า valuation มันจะแพงไปเรื่อยๆและทุกครั้งที่
ครับ
swap มันก็จะ cheap ลงมาทันโดยอัตโนมัติทันที
ครับแล้วมีทำแฟร์ไหมครับ
ครับเพราะงั้น
IVL เนี่ย
IVL เนี่ยแฟร์ตลาดตอนนี้จะอยู่ที่ ต้องบอกก่อนนะครับแฟร์ตลาดยังค่อนข้างต่ำอยู่ตรงที่ว่า 37 บาทนะครับแต่ว่าจริงๆเราเห็นสัญญาณการปรับ
เออใช่
earning target ไปเนี่ยซึ่งตอนนี้
ครับ
band บนเนี่ยขึ้นไปถึง50 บาทแล้ว
อ่าใช่วันนี้เพิ่งเห็นค่ายหนึ่งพูด50 บาท
คือเพราะว่าจริงๆแล้ว
เป็นไปได้ไหมฮะ
ก็เป็น EV per EBITDA ที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าจริงๆถ้ามองว่า
ครับ
ถ้าให้เวลามันไปถึง
อ๋อ
ใช่ ให้นึกตัวอย่าง
โอเค
sector โรงพยาบาลนะครับหรือเมเจอร์ก็ได้
ครับ
เมเจอร์พอ target 27 พอ low ไปปีถัดไปก็เป็น30พอมาปีนี้เป็น35แล้วปีหน้าก็ low target ไป40ตามจำนวนสกรีนที่เพิ่มขึ้นตัวนี้ก็เหมือนกันครับก็คือถ้าให้เวลาเนี่ย
อืม
มันจะให้ตัวของ absolute return ที่ค่อนข้างดีแต่ว่า
ครับ
valuation ที่แบบว่าถามว่าปีนี้50มั่นใจ 100% ไหมยังไม่กล้าตอบขนาดนั้นแต่เรารู้ว่าวันนี้ชนะ
อืม
SET
อ่าครับ
นะครับผม ตัวที่2ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ผมคิดว่า นักลงทุนที่ใครได้ตามตลาดช่วงนี้ถ้า
ครับ
ได้เฝ้า2ตัวนี้น่าจะยังพอสู้ตลาดได้
ครับ ใช่
ตัวที่3ตัวสุดท้ายซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเป็น top pick ของทาง AEC อยู่ตลอดนะครับก็คือโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับก็ประกาศงบไม่มีปัญหานะครับผมประกาศงบค่อนข้างโตนะครับผม
ครับ อ่า ครับ
100% นะครับผมแล้วก็ปีนี้เป็นตัวที่ PE วันนี้ยังอยู่35เท่าอยู่แล้วก็ growth ค่อนข้างเยอะหลายคนเห็นจังหวะสัปดาห์ที่แล้วตลาดตกใจนั่นคือโอกาสในการ
อือฮึ
buy
อืม
นะครับผมพอดี target ของ AEC 9 บาทเรา ไปถึงปุ๊บก็ลงมาเปรี้ยงเลยเหมือนกันใช่ไหมครับผมแต่ว่า
เออ ครับ
fundamental ไม่ change ครับวันที่ลงเนี่ยตลาดมักจะมี panic sell ลงมาด้วย
ครับ
นะครับผมซึ่งในช่วงนั้น SET มันหลุดจาก 1,400 ลงมาครับเพราะมันเป็น panic sell ธรรมดาเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
fundamental ไม่เปลี่ยนศูนย์การแพทย์เฉพาะทางยังมาเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ3ใน5ตัวของหุ้น5ตัวประจำสัปดาห์
ครับ
ลองจัดในพอร์ตดูครับแล้วเราก็สังเกตว่ามันพยายามเป็นหุ้นที่
อ่าฮะ
สวนกระแสเซ็ตขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองฝากตัวนี้เพราะฉะนั้นลงทุนได้ครับแต่
ครับ ครับ
selective buy นิดนึงนะครับแล้วจริงๆมันมีตัวอื่นที่เราไม่ได้หยิบมา call นะครับพอดีผมทำชุดแจ้งนิดนึงครับ
ครับ
ตอนนี้ประกาศงบดีประกาศงบไม่ดีอาจจะลงได้หมดเลยนะครับผมและยิ่งช่วงที่ต้องตีค่าเสื่อมราคาใหม่ๆมีกำไร
อืม ครับ
reverse กลับเยอะๆแปลกๆเนี่ยครับผม
ครับ
บางครั้งเราต้องใช้เครื่องมือทาง quantitative เข้ามาจับ นะครับผมซึ่งเราจะมีเขาเรียกว่าชุด
อ๋อ
quantitative screening นะครับเป็นชุดที่เขาเรียกว่า
ครับ
เราไม่ได้ซื้อถูกแต่เราหาโอกาสที่จะสู้กับตลาดผันผวนครับผมซึ่งก็จะอยู่ใน
อืม
report 5ตัวประจำเขาเรียก weekly ของเรานะครับยังไงฝากนักลงทุนลองไปตามดูครับ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าในชุดนี้เนี่ย ถ้าหลายหลายคนเปิดเจอมาหุ้นที่อยู่ตรงชุดเดียวกันสัก3ใน5หุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเริ่มสบายใจแล้วครับ
ก็สบายใจได้
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแจ้งนิดนึงครับว่านอกเหนือจากพื้นฐาน การวิเคราะห์ทางเทคนิคเราก็มีการวิเคราะห์กลยุทธ์ด้วยโดยอาศัย
อืม
assumption นะครับ
ครับ
1 trend is our best friend 2 คือราคามันจะต้องอยู่เกาะค่าเฉลี่ยนะครับผมซึ่ง
ครับ อืม
วันที่ตลาดยากมากในการเลือกหุ้นเป็นรายตัวเนี่ยครับบางครั้งเราต้องใช้เครื่องมือ quantitative เข้ามาจับ
ครับ
ครับผม
แล้วถ้าประกาศงบไม่ดีแล้วมาแก้งบวิเคราะห์ไงดีฮะ
โอ้เคสนั้นนี่เป็นเคสที่โดนคำถามมาค่อนข้างเยอะผมแจ้งนิดนึงแล้วกันนะครับเคสนี้มันต้องเป็นหน้าที่ของทางฝ่ายสอบบัญชีนะครับเป็นหน้าที่ของทางบริษัทที่ต้องเข้ามาดูแต่ว่าอยากให้แจ้งระมัดระวังนิดนึงเหมือนกันสำหรับนักลงทุนที่ดูงบนะครับผมเพราะว่า
โอ้ปวดหัวเลยฮะ ครับ อืม ครับ
รายการ reverse กลับค่อนข้างเยอะแล้วประเด็นตรงนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของตลาดในการเข้าไปตรวจสอบด้วยครับผมแล้ว
อืม อ๋อ
ช่วงนี้ผมเจอค่อนข้างเจองบประหลาดหลายอันเหมือนกันที่ต
อื้ม
องมีการ reverse กับกำไรทางภาษีที่มีค่าเสื่อมราคาซึ่ง ถ้า comment ไปมันจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าแจ้งนิดนึงว่า
<laughs> ครับผมก็ไม่ค่อยปลอดภัยในการถามเหมือนกัน
เวลาเลือกบริษัทนะครับ บริษัทที่จะเข้าปรัชญาของ AEC ต้องมี2ข้อครับผมซึ่งบริษัทพวกนี้ตกหมดเลย1ที่มาในงบกำไรปัจจุบันเนี่ยต้องให้รู้มาจากธุรกิจอะไร
ครับ
สองแผนธุรกิจที่จะทำในอนาคตข้างหน้าเนี่ยครับผมเวลาแจ้งแล้วต้องไม่เปลี่ยนในรอบ3ปีครับไม่ใช่ว่าเราเจอกรณีที่บริษัทหนึ่งทำ
อืม
opportunity day
ครับ
3รอบเปลี่ยนธุรกิจใหม่3รอบอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ coverage ครับผมเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราให้เครื่องมือสกรีนที่เป็นประโยชน์แล้วไม่ไปกระทบอะไรเลยนะครับหนึ่งต้องตอบให้ได้ครับว่าปัจจุบันเขาทำธุรกิจอะไรเอาอะไรมาเข้างบกำไรขาดทุนและสองแผนธุรกิจที่เขาบอกจะทำเนี่ยเขาส่งมอบไหมหรือว่าตาม
ครับ อืม
Opp Day ในตลาดหลักทรัพย์มา3ครั้งเปลี่ยนแผนหมด3ครั้งเลย
อือฮึ อืม
นั่นเนี่ยครับถ้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ cover แล้วเพราะว่ามันเป็นการขายสิ่งที่เราไม่ believe
อ่าขายฝันไปเลยอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวไหนเราพูดกว้างๆเป็นหลักในการสกรีนหุ้นก็แล้วกันโอเค
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆหลายหลายครั้งในเคสเราสามารถเรามาดูได้เลยครับเพราะว่าจริงๆเราจะเห็นวิชาเขาเรียกว่างบการเงินนะครับว่าบางครั้งต้องการให้กำไรมันโป่งขึ้นมาในช่วงที่อยากให้เกิดขึ้นแล้วบางครั้งต้องมา reverse item นี้กลับในภายหลังอันนี้แหละครับคือความกลัวของ
ครับ
งบการเงินที่บางครั้งเราอ่านแล้วเราก็เจอความผิดปกติเหมือนกัน
อ่าฮะอ่ะ
เป็นคำถามในตลาดเยอะมากครับแล้วเจอตัวแปลกๆเยอะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปตรวจสอบดูแลกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ตามข่าวกันไปวันนี้ขอบคุณมาก
ครับผม นะครับผม เราเลือกหุ้นที่เราสบายใจครับชุดในชุดตรงนี้ครับเรามีพื้นฐาน
โอเค
support ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม